สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึงวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นางรังสินีบุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 มอบหมายนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวสุกัญญาโชติพินิจ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการจำนวน 5 แห่ง ลูกจ้างรวม 52 คน พบว่าปฏิบัติสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งนี้ไม่พบว่ามีการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน วันที่ 2 มิถุนายน 2565 มอบหมายนางนันทิตาปริบุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวปริยนุชเฉลิมแสน นิติกรปฏิบัติการ ดำเนินการเรียกร้องสิทธิตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ให้แก่ลูกจ้างจำนวน 2 คน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ จนทำให้ลูกจ้างได้รับเงินตามสิทธิที่พึงได้รับตามกฎหมาย รวมเป็นเงินจำนวน 158,675 บาท วันที่ 3 มิถุนายน 2565 มอบหมายเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ เวลา 6:45 น.พิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ พระอุโบสถวัดโพชัย พระอารามหลวง 8:30 น.ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ณ บริเวณด้านหน้าอาคารศาลจังหวัดหนองคาย เวลา 18 นาฬิกา พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดหนองคาย โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธี ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายด้วยนะคะ เพื่อติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านแรงงาน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ